แบตรถ ตัว ห้าร้อยนะครับผมก็ ตัวนั้นนะครับตัวห้าร้อยนะครับผมผมก็ซื้อจาก Lazada มานะครับสั่งจาก Lazada มานะครับราคาหกร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ก็ สิบสองโวลต์ แปดจุดหก แอมป์นะครับ สิบ เอช อาร์ นะครับก็ ตัวเก่ามันจะเป็น เนี่ยนะครับตัวเก่ามันจะเป็นแบตตัวนี้นะครับตัวนี้ผมดูใน ใน Lazada มันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับมันมันแพงเกินนะครับแต่ แต่ตัวตัวนั้นก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนี้แอมมันจะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ เก้าจุดหนึ่ง แอมป์นะครับนี่ ยี่สิบ เอช อาร์ นะครับผมนี่นะครับ ก็ ก็ตัว ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนี่สำหรับคนที่กำลังหาแบตว่า ใช้ตัวไหนดีนะครับก็นี่นะครับกล่องมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แปดจุดหก แอมป์ครับอันนั้นมัน เก้าจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ตรงนี้มันเป็น สิบ เอช อาร์ ไอตัวเก่ามันเป็น ยี่สิบ เอช อาร์ นะครับแต่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่แล้วสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเปิดแสง อ่านี่นะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นแบตเก่านะครับผมนี่ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ถึงก็ โวลต์แอมป์ต่างกันแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ชึบ นี่ก็ ใช้กุญแจนะครับ ภาพ สตาร์ท นี่นะครับผม ก็ สตาร์ทได้ครับผม โอเคคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับผม